สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็น Infinix Hot สิบสอง Play นะคะ เปลี่ยนหน้าจอ จอเก่าของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะทัชสกรีนวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่มีดิพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะยังจะขึ้นชาร์จด่วน ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดแปด นะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสองขีด สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ แล้วก็บลูทูธ บลูทูธเปิดใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค กล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอ เช็คบันทึกวิดีโอกล้อง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่ง
มากับเขาที่ต้องอกหักแล้วล่ะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหล
ใช่ไหม
ต่อไปแฟลชนะคะ ตัวแฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง บันทึกเสียงใช้งานได้ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะจ๊ะ
ลำโพงบนได้ยินนะคะเซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ ลำโพงล่าง
ขอแอดไลน์ส่วนตัว โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตน ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานประกันสังคม เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ศูนย์บริการ
ใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้แถมฟิล์มกระจกให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ